ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้พี่ก็มาเล่นเกม PUBG นะครับ ก็เพิ่งโหลดมาได้ไม่นานก็คือแบบเบื่อเล่นในโทรศัพท์แล้วหรือเปล่านะ ก็อยากเล่นในคอมบ้างอะนะ เนี่ยแต่งตัวก่อนแล้วกันนะ วันนี้พี่จะมาเก็บแชมป์ไม่ได้นะ ก็คือยังไม่เคยได้เลยอ่าฮะเออหล่อเท่หล่อเท่เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนชึบใส่ได้ไหมโอ้ใส่ไม่ได้วะเอาเป็นหมวดไหนดี เอ พี พี แล้วกันนะ ก็คือพี่จะเล่นจนได้ที่หนึ่งอะนะ ก็คือพี่ยังไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย ตั้งแต่โหลดมานะ แต่เคยชนะกับบอทอยู่นะแต่ก็ยังไม่เคยชนะกับคนเลย คนจริงๆอะ ใช่ มาเราจับคู่มาสี่คน ตามเมื่อกี้นี้พี่ก็กดเป็นหนึ่งเกมแล้ว แต่ก็ไม่ได้ที่หนึ่งอะนะ ก็คือกดไปสี่คนแล้วก็ มากับเพื่อนคนเดียว อีกสองคนไปไหนไม่รู้ นะ ก็ทรมาน ได้ที่หก ก็ถือว่า ใช้ได้ใช้ได้ แต่รอบนี้เรามาสี่ไง เตะฟุตบอลหน่อย Yes sir โอเค ด่านนี้เป็นแมปทะเลทราย โอเค ก็คือไม่รู้นะจะลงจุดไหน แต่เพื่อนมาร์กไว้แล้วแหละ ลงจุดนี้เหรอ โอเค ตามเพื่อนไปฮะ ก็ ก็ไม่รู้จะลงจุดไหนเหมือนกัน อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ ผมจริงมาก จริงมาก very good very good เก็บระเบิดคนมาก่อนอาชฮับ เก็บยากระเป๋าเลเวลหนึ่ง อันนี้เกาะเลเวลสองเก็บมา เก็บมาให้หมด เก็บมาให้หมด ระเบิด ระเบิด ปืน ฮะ เก็บมา ดูเหมือนว่าตอนนี้ยังไม่มีภัยเข้ามาหาเรานะ แต่ก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ อ่ากระเป๋าสองมา ห้องนี้มีอะไรไหม มีไอ้นี่ ใส่ไม่ได้ อ่า ใส่นี่มา ใส่ไหม โอเคตอนนี้ผมต้องการ เฮ้ย ผมเจอคนว่ะ เห็นไหมนั่นไงนั่นไง ปีกเร็วอยู่นะ สองคน สองคน คือตอนนี้ผมต้องการ scope มากเลย ตอนนี้ผมยังไม่มี scope อะท่านผู้ชมว่าผม อ่า ยิงมันได้ไหม ผมว่า ผมว่า ผมว่าผมฝีมือถึงว่ะ ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ อีกตัวอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างกำแพง มันไม่รู้ซะแล้วว่าใครมาจ้วงหลังมัน โอ้โอ มาทุกคนโดดที่สองโดดแรกผมตายโอ้ ไม่ไปอ่าเป็นตามที่คาดหวังเลย เอาตอนนี้ก็น่าจะอืมน่าจะศาลาเมืองไทยนะเฮ้ยศาลาหรือเปล่าเขาเรียกว่าเรือนไทยใช่ อ่าฮะ สวย โดดสองมา โอ้ คนเยอะมาก คนเยอะมากคนเยอะมาก มันมีวิธีลงเร็วๆไหมเนี่ยโอเคล่อนลงล่อนลง โอ้ผมจำได้เมืองนี้แบบคนเยอะมากผมเคยโดดลงมาเจอเมืองนี้อยู่ เป็นอะไรที่แบบ เดือดมากเดือดจริง เดือดจริงเดือดจริง เดี๋ยว เข้าบ้านแล้วครับเข้าบ้านแล้วครับ อ่ะปืนปืน กระบอก เอากระบอกนี้มา กระบอกเล็กๆก็เอาเดี๋ยว reload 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 let's go อุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้คืออะไรไม่รู้นะอันนี้มา อันนี้คือเพื่อนเรา ใส่ชุดเกราะ กระเป๋าเลเวลสาม ระเบิดเอ้ยเพื่อนเก็บไปหมดแล้ว หมวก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 เอาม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 า let's go let's go เราจะไม่เดินซีซัวนะ เราจะไปตามเพื่อน เพื่อนไปไหนเราอยู่นั่น เปิดประตูสิครับ อุ้ย ไม่กล้าไปเลยว่ะเดี๋ยว เพื่อนเพื่อนบวกเราไม่บวก เพื่อนบวกเราไม่บวกนะ เดี๋ยวเราหา หาโค้งหาของก่อนนะ โอ้แหลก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  ไม่รู้ปืนอะไรเก็บมาก่อนนะ เพื่อนเราแตก ไม่ โห เพื่อนเราไปทำอะไรตรงนั้น ยู โอ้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  Jesus yes sir อ่าปืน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  เก็บปืนมาก่อนลูกทรงลูกซองเอามา อืม ตรงนี้มีอะไรไม่มี จักรยานเหรอเอามามา ชึบ จักรยานใช้ไง ไม่รู้นะเก็บของจำเป็นมาก่อน อ่าเก็บมาก่อนอะไรจำเป็นเก็บมา เอาเอาปืนนี้ดีกว่า รีบไปหาเพื่อนรีบไปหาเพื่อนรวมกลุ่มดีสุด อะไรไม่รู้ เอ็ม เค เอ็ม คิว อะไรเก็บมาก่อน อันนี้ออกไปเอากระสุนนี้มา โอ้โหอะไรวะเนี่ยเออเก็บเสียงมาเก็บเสียงมาชิบชิบ ใครมาวะ เสียงเท้าใครวะ โอเคกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าสามมีไหมแถวนี้ไม่มี เกาะมา อ๋อนี่เพื่อนนี่เพื่อน เจียดสวย อันนี้ เกาะสาม มา ตามมาละ ผมว่าข้างบนน่าจะเดือดมากเลยแต่ไปหาเบอร์สองดีกว่า เบอร์สองอยู่คนเดียวไปเติมเบอร์สอง อ้าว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 กดอะไรเนี่ย ชิบชิบ ไม่น่าจะมีคนนะ อ่ะ เอ็ม โฟ เอ็ม โฟ อ่ะเอา เอ็ม โฟ มา กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า ทำไมผมต้องกระซิบได้อ่ะเก็บกระเป๋ามาเก็บกระเป๋ามา ของใครเนี่ย ขอขอขอเก็บของหน่อยนะครับ ฮะผมไม่กล้าออกไปเก็บพวก เป๊ปซงเป๊ปซี่ข้างๆเลย พวกเครื่องดื่มอะ ชูกำลัง ต้องมีพวกดักอยู่แน่นอนเลย เออ ใช่ไหมเนี่ย อ่าสวยอยู่ สวยเพื่อนสวย คือผมมีโอกาสตายสูงไหมเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย ไม่หรอกมั้งเดี๋ยวผมขอจัดแต่งปืนสักนิดน้อย อ่าไปตามเพื่อนดีกว่า บนเขาเนี่ยเพื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้พระเจ้า เชียเร็ว ชิมาแล้วเพื่อน มามาพี่จะปั๊มชีพให้น้องเพราะว่ามันจะไม่โยนระเบิดมานะ มันขว้างมานี่ชิบหายหมดเลยนะเนี่ย โอ้ Let's go ไปกันเถอะรีบหนีจากที่นี่กันเถอะ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังข้างนั้นแหละ เราจะไปด้วยกัน สหาย ไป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  อุ้ยเชี่ย กูจะตาย เพื่อน กูโดนอะไรเนี่ย อ่าจอดตรงไหนก็จอด ขอปั๊มยาก่อน ปั๊มหมดรถได้ไหมเนี่ยอุ้ยเชี่ยกูล้มเพื่อน เชี่ยมึงทำอะไรเนี่ย ชุบไปเลย เออสวย อ่าเอาแล้วเพื่อนตายด้วยไง เพื่อนเราตายชิบหายแล้วไง เหลือสิบเก้าคนด้วย สิบเก้าคนด้วย เดี๋ยวผมขออัดยานี้แล้วกัน โอ้ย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 ไม่มีอารมณ์ไปเก็บของเพื่อนละ ทำไงดีวะ มันอยู่บนเขาไหมเนี่ย มันอยู่ไหนวะ ก็คือตอนนี้ผมไม่เห็นอ่าตำแหน่งมันนะตำแหน่งศัตรู เสียงมากเลยผมวิ่งไปผมว่าผมอ้อมเขาไปดีกว่า เพราะว่าผมได้ยินเสียงใครบางคนวะ ผมว่าแล้วผมได้ยินเสียงไม่ผิดแน่นอน Hello guy เฮ้ย เป้าหมายในคลิปนี้คงไม่สำเร็จสินะ อยากจะกินไก่สักเกมก็ไม่ได้ เอ่อ ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่สนใจมาแบกผมก็มาแบกได้นะครับผมยังไม่เคยได้ที่หนึ่งจริงๆเลยในเกมนี้ยกเว้นเล่นกระบอกนะ โอเคก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามผลงานผมนะครับผมฝากไว้แค่นี้นะครับวัยรุ่น